สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สบส คุ้ยข่าว รู้ทุกเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ รอบรั้วกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกระทรวงสาธารณสุข ออกอากาศทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกา ทางทีวีออนไลน์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอส เอส ที วี ดอท ที วี ข่าวแรกวันนี้ อนุกรรมการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคเห็นชอบทุกคน ฉีดวัคซีนโควิดกระตุ้นเข็มสามอย่างน้อย โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง กระทรวงสาธารณสุขเผยมติที่ประชุม อนุกรรมการ สร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค เห็นชอบทุกคนฉีดวัคซีนโควิดเข็มกระตุ้นอย่างน้อยเข็มสาม โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงแนะนำให้รับเข็มกระตุ้น เพื่อลดความเสี่ยงที่หากติดเชื้อจะมีอาการหนักและเสียชีวิตได้ มติที่ประชุมอนุกรรมการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคครั้งที่สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แนะนำให้ประชาชนทุกคน ควรได้รับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น อย่างน้อยเข็มที่สามเป็นพื้นฐาน เพราะเมื่อเวลาผ่านไปภูมิคุ้มกันจะลดลงตามธรรมชาติ จึงแนะนำให้ฉีดเข็มกระตุ้นหลังได้รับวัคซีนเข็มสุดท้ายมาแล้ว สี่ เดือนขึ้นไป โดยให้เป็นไปตามความสมัครใจและความจำเป็นอื่นๆ ตามดุลยพินิจของแพทย์ โดยเฉพาะประชาชนกลุ่มเสี่ยง ได้แก่บุคลากรทางการแพทย์ ผู้มีความเสี่ยงอื่นๆ โดยเฉพาะกลุ่ม หกศูนย์แปด ซึ่งหากติดเชื้อจะเสี่ยงต่อการป่วยรุนแรงหนักและเสียชีวิตได้ ทั้งนี้จากการระบาดที่ผ่านมา พบว่าการได้รับวัคซีนสามารถลดการป่วยหนักและเสียชีวิตของประชาชนได้ จึงขอเชิญชวนประชาชนทุกคนที่ยังไม่ได้รับเข็มกระตุ้น หรือยังไม่ได้รับวัคซีน ให้ไปรับวัคซีนตามกำหนด ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขได้กระจายวัคซีนไปยังหน่วยบริการ ใกล้บ้านที่สุดและให้บริการแบบ walk-in ทุกจุด เพื่อให้เกิดความสะดวกกับประชาชน เป็นการสร้างเสริมภูมิคุ้มกัน ซึ่งหากได้รับเชื้อจะสามารถลดอาการป่วยหนักเสียชีวิตได้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรค โทร หนึ่งสี่สองสอง ข่าวต่อไป กรมสบส เร่งประสานอสม ร่วมรณรงค์ แนวทางรับรู้ปรับใช้ สร้างความเข้าใจในการใช้กัญชาทางการแพทย์อย่างเหมาะสม กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ เร่งประสานเครือข่ายอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมทั่วไทย ร่วมลงพื้นที่ชุมชน รณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้กัญชาทางการแพทย์ตามหลักรับรู้ปรับใช้ในการใช้กัญชาอย่างถูกต้องเหมาะสมเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพนายแพทย์ธเรศ กฤษณัยรวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขให้สัมภาษณ์ว่า ตามที่รัฐบาลได้ประกาศปลดล็อกกัญชาอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมา ส่งผลให้ประชาชนสามารถปลูกกัญชาและมีพืชกัญชาไว้ในครอบครองโดยไม่ผิดกฎหมาย ซึ่งวัตถุประสงค์ของภาครัฐในการปลดล็อกกัญชาครั้งนี้มุ่งเน้นในการนำพืชกัญชามาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข จึงได้สั่งการให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายดำเนินการประชาสัมพันธ์ รณรงค์ให้ความรู้แก่ประชาชนในการใช้กัญชาเพื่อสุขภาพ โดยกรมสบส ได้ดำเนินการประชุมหารือร่วมกับเครือข่ายประชาชน เครือข่ายชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและเครือข่ายสุขภาพทั่วประเทศผ่านระบบออนไลน์ทางไกลเพื่อประสานขอความร่วมมือจากพี่น้องอสม หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านคนในการทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงในการรณรงค์และถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับพืชกัญชาทั้งคุณประโยชน์และผลกระทบที่อาจจะเกิดจากการเสพกัญชาเกินขนาดรวมถึงข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องตามหลักรับรู้ปรับใช้ได้แก่หนึ่ง รับรับข้อมูลข่าวสารด้านกัญชาจากแหล่งที่เชื่อถือได้ สอง รู้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับกัญชาที่ถูกต้อง สาม ปรับปรับการใช้กัญชาให้เหมาะสมกับผู้ป่วยและ สี่ ใช้ใช้กัญชาเพื่อสุขภาพและรักษาโรคเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจในการใช้กัญชาทางการแพทย์ในชุมชนอย่างถูกต้องเหมาะสมแทนที่จะใช้เพื่อสันทนาการ ทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวของข่าวสารแวดวงกระทรวงสาธารณสุขแล้วพบกับรายการ สบส คุ้ยข่าวรู้ทุกเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ ทางทีวีออนไลน์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอส เอส ที วี ดอท ที วี สำหรับวันนี้กับผมวรเวช ศรีสุขาพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ